คุณอ่านภาษาอังกฤษแปลภาษาอังกฤษได้เนี่ยแล้วคุณบอกว่าพูดไม่ได้ไม่ใช่นะ
เออ อา
เออกูว่า เออ
เออ ใช่การที่เราอะเข้าใจไปว่าเฮ้ยเราอะแปลภาษาอังกฤษได้แต่เราบอกตัวเองว่าเราอะพูดไม่ได้อันเนี้ยตอแหลคือไม่ได้ด่านะแต่ว่าเราต้องพูดจริงๆกับตัวเองว่าเฮ้ยมึงโกหกตัวเองอยู่รู้ตัวหรือเปล่าคือเราอะเราไม่อยากให้ชาวบ้านเห็นว่าตัวเองอะดูเหี้ยแค่ไหนตอนที่พูดภาษาอังกฤษการดูเหี้ยของเราอะเราตีความและเข้าใจไปว่าเรามักจะบอกกับตัวเองว่าอุ๊ยฉันยังแปลได้ถูกไม่หมดเลยนะ
เออ
มันยังมีบางจุดที่ผิดอยู่นะรวมเรื่องการออกเสียงแล้วก็ความคล่องตัวในการพูดภาษาอังกฤษด้วยอ่ะ4เรื่องแถมเข้าไป ทีนี้พอมันมี4เรื่องประมาณนี้ใช่ไหมสิ่งที่จะเกิดขึ้นคือเราก็กลัวแหละกลัวคนที่มันฉลาดกว่าเราอะมาบอกกับเราว่าว้ายไม่เห็นจะถูกเลยอะไรอย่างเงี้ยเข้าใจเปล่า
อ่ะ ใช่
เออ
โอ้
ใช่ เราไม่ชอบอันนี้เว้ยแต่สิ่งที่เราชอบอะคือเราชอบสิ่งที่เรียกว่าเรารู้ว่าเราจะต้องพัฒนาอะไรต่อแต่สิ่งที่เราจะไม่โอเคก็คือว่าการที่เหมือนมาแบบ มาทำให้เราดูแบบว่าดูเหี้ย <laughs> พูดง่ายๆใช่เปล่า
เออ อืม
เออ
ใช่
พอเราไม่จริงกับตัวเองที่มันพออะ เราก็จะเข้าใจไปว่าเออกูรู้น้อยกูนั่นกูนี่กูนี่กูนั่นซึ่งอันเนี้ยมันเป็นเรื่องของการฝึกที่จะจัดการกับความรู้สึกของตัวเองเก็ตไหม
อืม
เออ
อืม
และเนี่ยเป็นสิ่งที่คอร์สของเซฟอะหรือ Engtransform ทำไมถึงดำรงขึ้นมา เข้าใจเปล่า
อืม
เออเพราะว่าสิ่งที่เราอะต้องการอะเราไม่ได้ต้องการความสมบูรณ์แบบเบอร์นั้นแล้วแต่ถ้าชอบก็ไปให้สุดแต่สิ่งที่เรากำลังดำเนินคอร์สเราสร้างคอร์สขึ้นมาเราสร้างคอร์สเพื่อให้คนได้สร้างประสบการณ์และมีประสบการณ์ที่จะสร้างความคุ้นชินและคุ้นเคยให้กับตัวเองว่าเออมึงทำได้มึงไม่ต้องสมบูรณ์แบบแต่ให้มึงเอาสิ่งที่มึงมีอะมาฝึกสร้างความรู้สึกดีๆให้มึงในการพูดภาษาอังกฤษพอมึงเชื่อตัวเองมากพอใช่เปล่าเดี๋ยวไอ้ความรู้ใหม่ๆที่มึงยังไม่รู้อะมันจะ input เข้าง่ายขึ้นเพราะว่า self esteem มึงสูงขึ้นคือเซฟเชื่อว่าหลายๆคนน่ะน่าจะมีข้อสงสัยและคำถามว่าทำไมกูเรียนแล้วกูยัดข้อมูลแล้วแม่งไม่เข้าก็ self esteem และ power ที่จะรับเข้าไปอะมันไม่ได้ นึกออกเปล่ามันไม่ถึงพอมันไม่ถึงปุ๊บสิ่งที่จะตามมาก็คือว่าเออยัดเข้ามามันก็ไม่รับหรอกเพราะว่าสิ่งที่ยัดเข้ามามันเป็นสิ่งที่ฉลาดกว่าแต่ตัวเราคือไม่อยากโง่ไง
อืม
<laughs> นึกออกเปล่า ต่อให้การแปลของพี่มันไม่สมบูรณ์แบบใช่เปล่าแต่พอพี่เริ่มเข้าถึงว่า
ค่ะ
เฮ้ยมันเหมือนมันจะมีจุดที่ค่อยๆเรียนรู้ไปเรื่อยๆอะ ย้ำคีย์เนี้ยสำคัญมากค่อยๆเรียนรู้ไปเรื่อยๆอะโอเควันนี้ได้เท่านี้แต่ฉันได้นะไม่
อ่ะ
มากมากน้อยช่างมันแต่ฉันได้แต่มันจะเป็นความรู้สึกภาคภูมิใจในตัวเอง
อ่ะ อ่า
เล็กๆที่เราได้เข้ามาเอออย่างเงี้ยมันคือการสั่งสมแล้วคิดดูนะการพูดมันก็หน้าตาแบบนี้แหละมันเป็นแบบนี้เลยเออมันพัฒนาแบบนี้เลยคือมันไม่ได้สมบูรณ์แบบตอนแรกเว้ยแต่ว่าเราจะเริ่มที่จะสั่งสมความกล้าเข้ามาจนไปถึงจุดที่เออมันคล่องมากอย่างเงี้ยนึกออกเปล่า
อืม อ่ะ อ๋อเออเดี๋ยวพอจะพูดงี้แกรู้ไหม
อืม ว่า ว่า
บัดดี้พี่เป็นสอนภาษาอังกฤษ
อ้าวเหรอจริงเปล่าเนี่ย
ผมพูดแล้วกูดึงกูดึงดูดอะไรมาวะเนี่ยแล้วตอนนี้ไอ้นี่มันก็สอนภาษาอังกฤษกูอยู่
<chuckles> จริงเหรอ <chuckles>
เออเออว่ะบัดดี้กูก็สอนภาษาอังกฤษเออ
อืมอืม
เออไอ้นั่นก็บอกว่าแบบบอกว่าอะไรนะสมองคนเรามันค่อยๆเรียนรู้ภาษาพี่เรียนไปเถอะ
<chuckles>
เออไม่ต้องกลัว
ใช
ฟังไปเถอะไม่รู้เรื่องไม่รู้เรื่องก็ฟังไปเถอะเออเนี่ย
่ อืมใช่พูดง่ายๆสิ่งที่พี่รู้สึกอยู่ตอนเนี้ยหรืออาจจะเคยรู้สึกนะมันเป็นความกลัวที่เกินจริงมันเลยทำให้
เออ อ่า
เราอะมองว่าการพูดภาษาอังกฤษอะมันน่ากลัวเกินไปเราจะกลับมามองตัวเองในแบบที่เรารู้สึกแบบจริงๆเรารู้สึกเกลียดตัวเองอยู่ลึกๆอืม
อ่าฮะ
เกลียดตัวเองอยู่ลึกๆว่าทำไมทำไม่ได้สักทีเออหรือทำไมไม่กล้าสักที
อ๋อนี่มันก็เห็นตัวเองนะ
เออว่า
เราก็ไม่ได้เหมือนกลัวคนที่จะฉลาดกว่าก็